วลีเด็ดจาก In Charge ที่อาจทำให้ออดิทไข้ขึ้นได้ในระหว่าง fieldwork สวัสดีครับ ผมเป้ ไอ ที So Easy เรื่อง ไอ ที ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ วลีเด็ดที่ผมพูดถึงนี้ครับ เป็นวลีสั้นๆนะครับ ที่ออกจากปาก Audit Manager นะครับ คือคำว่าพี่ขอดู Working Paper พรุ่งนี้นะ แล้วทำไมวลีนี้ถึงทำให้ Audit ที่เป็นคนฟังเนี่ยไข้ขึ้นได้ ผมต้องตั้งคำถามต่อครับว่า แล้วน้องๆ Audit เวลาได้ยินวลีนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ก็บางคนอาจจะบอกว่าโหรู้สึกว่าพี่ in charge หรือ Manager คนนี้เป็นไก่หรือไงทำไมชอบจิกจัง ผมต้องบอกแบบนี้ครับ เวลาเราได้ยินวลีนี้เราต้องมันนั่งคิดดูก่อนนะครับว่า ปกติเราเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบในงานของเราหรือเปล่า หรือว่า เออเรามักจะทำงานไม่เรียบร้อย หรือว่าส่งงานช้ากว่ากำหนดหรือเปล่าทำไมพี่ in charge ถึงต้องมาจิกแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าลองนึกลองคิดดูแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ เอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่า ว่าพี่คนนั้นเป็นสไตล์ชอบจิกนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าพี่ in charge คนนี้อาจจะถูกพี่ manager เนี่ยใช้วลีเดียวกันเนี่ยครับ เพื่อทวงงาน ต้องบอกว่าเวลาที่ in charge ได้ยินคำพูดจาก manager ว่าพี่ขอดู working paper พรุ่งนี้นะเอ่อ in charge น่าจะรู้สึกเครียดกว่าน้อง audit ที่เป็นเด็กจบใหม่นะครับ เพราะว่า in charge เนี่ยต้องทำ working paper ของตัวเองด้วยครับ รวมถึงรีวิวงาน audit น้องใหม่ด้วยนะครับทำให้งาน double สองเท่าใน deadline ที่ท้าทายนะครับ เอ๊ะแล้วเป็นไปได้ไหมว่า Manager เนี่ยถูก Director หรือ Partner เนี่ยทวงงานมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าการทวงงานโดยใช้วลีนี้ครับ สามารถทำได้ในกรณีที่น้องในทีมเป็นคนที่ทำงานไม่เรียบร้อย หรือว่าความรับผิดชอบไม่พอนะครับ แต่ทีนี้ถ้าจะใช้วลีนี้กับทุกคนในทีมเลย ผมคิดว่าไม่เหมาะครับ เพราะว่าผมคิดว่าทั้ง Manager และ In Charge นะครับ ควรจะวางแผนตั้งแต่ก่อนเข้ามา fieldwork แล้วครับว่าน้อง audit ในทีมแต่ละคนเนี่ย ควรจะส่ง working paper ให้พี่ In Charge รีวิววันไหน และใน step ถัดไปพี่ In Charge เนี่ยพร้อมที่จะให้ Audit Manager รีวิวงานวันไหนนะครับ คือทุกคนจะต้อง commit ว่าตัวเองจะส่งงานภายในวันไหนของ Field Work ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ไม่ใช่การมาคอยกดดันกันในระหว่าง Field Work นะครับ มันจะทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาในตอนนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ ผมเป้ ไอ ที So Easy เรื่อง ไอ ที ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ อ่า วันนี้ผมอยู่ที่บางขุนเทียนครับ วิวดีไหมครับ